สวัสดีนะปีเตอร์ ฉันดีใจที่ได้พบนาย <laughs> หวัดดี วันนี้ฉันจะพานายไปดูสวนของฉัน มีทั้งข้าวโพด มีทั้งแตง มีทั้งถั่วฝักยาว ช่วงนี้โควิด นายเป็นยังไงบ้าง แต่ปีเตอร์ ฉันขอโทษนะ ถ้าเกิดว่าเสียงฉันมันไม่เหมือนเดิม และตอนนี้ฉันกำลังจะพูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อยๆ ไม่ใช่เรื่องเดิมๆ ปีเตอร์ นายดูดวงอาทิตย์กำลังจะตกดิน ฉันว่านายต้องชอบมันแน่ แต่ถ้านายไม่ชอบ ฉันก็ไม่เป็นไร โอ้ นายได้ยินเสียงนั่นไหม ฉันก็ได้ยิน กบ